Resilience ทักษะล้มแล้วลุก
Resilience หรือการเอาชนะต่อความผิดหวัง หรือความล้มเหลวในจิตใจของเราเอง เช่น ถ้าเป็นเด็กใช่ไหมครับ คุณนพอาจจะเป็นเด็กที่เรียนดี คุณนพอาจจะเป็นนักเรียนที่ได้ที่หนึ่งเสมอ แต่ละคนนี่ก็มีความผิดหวังในชีวิตที่แตกต่างกัน เช่น ถ้าเรียนอยู่เคยได้ที่หนึ่งแล้วปรากฏว่าในปีนี้คุณนพไม่สามารถได้ที่หนึ่งปีนี้สอบได้ที่สองที่สามผิดหวังไหมครับ
มันก็มีความผิดหวังตรงนั้น
แต่ผิดหวังบางคนก็รับได้ บางคนก็รับไม่ได้ เรียนเก่งในวิชาเรียน แต่ไม่ได้สามารถที่จะเอาชนะความผิดหวังในจิตใจฮะ
คือผมว่า keyword มันคือความยืดหยุ่นต่อความผิดหวังในครั้งนั้น
ครับ
นะผมนึกถึงอย่างเงี้ยพี่ก้องตอนในประเทศไทยเนี่ยช่วงปีนี้ผมว่าทุกคนเจอหมดแหละธุรกิจเล็กธุรกิจใหญ่นะจะเจอวิกฤตหมดเลยในปี
ครับ
2020 ผมนึกถึงอย่างหนึ่งก็คือคนที่ทำร้านอาหารเนี่ยจะเห็นชัดเพราะว่าทุกคนเนี่ยกระทบหมดวันที่กรุงเทพมหานครวันที่ทุกจังหวัดประกาศล็อกดาวน์เสร็จมันก็กลายเป็นว่าตอนนั้นคือไม่มีลูกค้ามาหน้าร้านแล้วทุกคนเจ็บปวดหมดคำถามคือเราจะลุกขึ้นมาได้เร็วแค่ไหนแต่ถ้าผมเจ็บปวดแล้วผมคิดได้แล้วเอาไงต่อเราก็
ครับ ครับ
move เร็วกว่าคนอื่นไปได้เร็วกว่าคนอื่นไปสมัคร Delivery ไปมีระบบส่งของอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะพี่ก้องนี่คือความคิดเห็นของคำว่า resilience skill ไหมฮะ
ใช่ หรือบางโรงแรมที่เราเห็นก็สามารถที่จะมาทำอาหารขาย สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงธุรกิจรับจ้างออกไปทำอะไรบางอย่าง เพื่อสามารถนำเงินออกมาดูแลทีมงานของเรา ผมเชื่อว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็คือว่าเราไม่ใช่ไม่ยอมรับว่าเราแพ้หมายความว่าเรารู้ว่าสิ่งนี้มันเจ็บปวดแต่เราสามารถอยู่กับมันได้ นั่นหมายความว่าทุก ๆ คนในพศนี้ยิ่งต่อไปในอนาคตทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก พอเปลี่ยนแปลงเร็วมากเนี่ยนั่นหมายความว่าความผิดหวังธุรกิจพังเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ งานเปลี่ยนความผิดหวังทุกอย่างคือพอมันเร็วแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าพอมันมาแล้วทุกคนเกิดขึ้นได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถลุกขึ้นได้เร็ว นั่นหมายความว่าทักษะสำหรับอนาคตก็คือว่าใครผิดหวังใครเจ็บปวดแล้วลุกได้เร็วกว่า คนนั้นก็ตั้งสติได้เร็วกว่า แล้วก็มีโอกาสที่จะขับเคลื่อนตัวเองไปได้มากกว่า
ผม
ทักษะ Resilience ล้มและลุกได้เร็ว Resilience หรือความสามารถในการล้มและลุกขึ้นได้อย่างรวดเร็วและแข็งแกร่งกว่าเดิม เป็นสิ่งที่หลายคนพูดตรงกันว่า คือทักษะแห่งยุคและช่วยให้เรารอดพ้นช่วงวิกฤตได้ เนื้อหาจากบท How Resilience Works ของหนังสือ On Emotional Intelligence โดย Harvard Business Review สรุป 3 ขั้นตอนในการสร้าง Resilience
ทักษะที่สำคัญที่สุดในศตวรรษที่ 21 คืออะไร ทักษะที่สำคัญ นะครับในช่วงวิกฤตโควิด -19 และหลังจากนี้คืออะไร วันนี้อยากจะมาชวนคุยกันเรื่องทักษะทักษะหนึ่งคำคำหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าสำคัญมากนะครับในช่วงของวิกฤตโควิด -19 เนี่ยผมได้พูดคุยกับบุคคลที่ทรงคุณวุฒิมากความสามารถหลากหลายท่านมากนะครับ แล้วผมก็จะถามคำถามหนึ่งนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังจำกันได้ เป็นคำถามท้ายๆครับ ว่าอะไรคือบทเรียนที่เขาได้จากช่วงโควิด -19 อะไรคือทักษะสำคัญแห่งอนาคต เชื่อไหมครับว่าหลายๆท่านเนี่ยนะครับมีคำตอบที่หลากหลายมาก แต่มันจะมีหนึ่งคำที่หลุดออกมาที่คล้ายกันมาก คือคำคำนี้ครับ resilience หรือบางคนแปลว่าคือความยืดหยุ่น ความยืดหยุ่นทำไมจึงสำคัญ กับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ผมก็สนใจคำนี้มาก บางคนอาจจะบอกว่าต้องมีภูมิคุ้มกันนะครับ ภูมิต้านทาน บางคนบอกว่าต้อง agile บางคนบอกว่าจะต้อง collaboration ก็มีหลากหลายคำมาก ซึ่งผมคิดว่าสำคัญเหมือนกันหมดนะครับ คำคำนี้เป็นคำที่ค่อนข้างลึกกับคำอื่นๆนะครับ และเป็นคำที่อยากจะมาชวนกันถกเถียง ชวนกันพูดคุยว่าความหมายของมันคืออะไร เพราะว่ามันสำคัญมากกับการใช้ชีวิตต่อไปหลังจากนี้ กับโลกที่เขาเรียกว่าวูก้า โลกที่มันไม่แน่นอน โลกที่มันเปราะบาง โลกที่มันซับซ้อน โลกที่มันคาดเดาไม่ได้ โลกที่ปัญหามันประดังประเดเข้ามา มันจะมีโควิด -19 โควิด 20 21 หรืออาจจะมีปัญหาอื่นๆที่คุณไม่ได้เป็นคนสร้างมันขึ้นมา คุณต้องมีความสามารถในเรื่องนี้ เด็กจบใหม่ก็ต้องมีความสามารถมีทักษะเรื่องนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คำว่า resilience นะครับ แปลเป็นไทยเนี่ยผมยังไม่ค่อยเห็นคำที่แปลที่น่าสนใจหรือว่ามันตรงกับความหมายของมันสักเท่าไหร่ เพราะว่าแปลว่าความยืดหยุ่นเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ขนาดนั้นนะมันไม่ใช่ความหมายของหนังสติ๊กที่มันยืดได้หดได้ มันไม่ใช่ความหมายแบบนั้นนะครับ แต่ความหมายของมันถ้าไปดูในภาษาอังกฤษจริงๆ มันหมายความว่าทุกครั้งที่คุณล้มลง แล้วคุณสามารถลุกขึ้นได้เร็ว และแข็งแกร่งกว่าเดิม ก็คือคำว่า bouncing back เด้งลงเด้งขึ้นได้อย่างรวดเร็ว และบ่อยครั้ง และแข็งแกร่งแข็งแรง ขึ้นกว่าเดิม เห็นไหมครับ ความหมายดีมากนะครับ เพราะหลังจากนี้เราจะเจอกับอุปสรรคมากมาย เต็มไปหมดเลย คำถามก็คือว่าแต่ละคนนะครับ เอาคนมายืนเรียงกันเลยครับ 10 คน 10 บริษัทนะครับ เหมือนกันเลยคุณสมบัติทุกอย่างดีเหมือนกันหมดเลย แต่ความ resilience ทุกครั้งที่เจออุปสรรคแล้วล้มลง สามารถลุกขึ้นมาได้หรือเปล่า ถ้าเป็นบุคคลก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณเกิดการสูญเสียของคนในครอบครัวของคุณเกิดขึ้น นะครับ ล้มละลาย ขาดทุน อับอาย เจอเหตุการณ์ต่างๆ นานาที่เสียกำลังใจสูญเสียความเชื่อมั่น คุณกลับขึ้นมาได้หรือไม่ กลับขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วหรือไม่ และกลับขึ้นมาได้บ่อยครั้งในทุกๆ ครั้งที่คุณเจอหรือไม่ ความหมายน่าสนใจ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตแปลในความหมายของตัวเองนะครับ ว่ามันคือความสามารถในการล้ม แล้วลุกได้อย่างรวดเร็ว และแข็งแกร่ง เปรียบเทียบเหมือนกับตุ๊กตาล้มลุกเลยครับ พอผมสนใจคำนี้ครับ เห็นความหมายสั้นๆ แบบนี้ ก็เลยลองไปหาหนังสืออ่านดูครับ แล้วก็มีหนังสือเล่มหนึ่งครับ ชื่อหนังสือว่า On Emotional Intelligence เล่มนี้นะครับ ของ Harvard Business Review จริงๆ ผมได้เล่มนี้มาน่าจะ 2-3 ปีแล้ว ซื้อที่สนามบินแห่งหนึ่งนะครับ ก็เอามาอ่านดู ตอนแรกก็สนใจคำว่า emotional intelligence หรือว่าความฉลาดทางอารมณ์ แต่มันมีบทหนึ่งครับที่มันพูดถึงเรื่องนี้โดยตรงเลยครับ ใช้คำว่า how resilience works มันทำงานยังไง บทนี้ แล้วก็นั่งอ่านนะครับ แล้วก็พบกระบวนการขั้นตอนหลายอย่างที่น่าสนใจ ผมคงไม่บอกถึงเหตุผลนะครับว่าทำไมตอนนี้ Resilience มันจึงสำคัญ เพราะว่าเมื่อกี้ผมกล่าวไปหมดแล้ว และหลังจากนี้มันจะยิ่งสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าให้ผมเลือกทักษะใดทักษะหนึ่งที่สำคัญที่สุด ผมเลือก Resilience ก่อน และจะพยายามฝึกฝนกับตัวเอง แต่สิ่งที่อยากจะพูดจากบทความชิ้นนี้ แล้วก็อยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังต่อ แล้วก็อาจจะยกตัวอย่างบ้างที่เคยได้สัมผัส หรือว่าเคยได้สัมภาษณ์มาครับ คือเราจะสร้าง Resilience ให้กับตัวเองได้ยังไง อันนี้น่าสนใจ เพราะมาพูดว่าเป็น skills เป็นทักษะ เราฝึกได้ครับ เราเริ่มฝึกกันได้ มันไม่เหมือน มันคล้ายๆกับเรื่องของ Agile คล้ายๆกับเรื่องของ Design Thinking คล้ายๆกับของเรื่องของ Empathy มันฝึกกันได้เหมือนกัน ขั้นตอนที่เขาเขียนผมชอบมาก แล้วผมรู้สึกว่ามันเป็น 3 ขั้นตอนที่จริงๆแล้วไม่ต่างอะไรจากประเทศไทยตอนนี้เลยนะครับ เขาบอกมี 3 ขั้น ขั้นที่ 1 ครับ คือ face down reality ผมแปลสั้นๆ คือยอมรับความเป็นจริง เดี๋ยวผมจะมาขยายความทีละข้อ ข้อที่ 2 ครับ search for meaning ค้นหาความหมาย และข้อที่ 3 ครับ continually improvise improvise ไปกับมันอย่างต่อเนื่อง 3 ข้อนี้เดี๋ยวค่อยๆ มาดูทีละข้อ ข้อที่ 1 ครับ ทุกครั้งที่เจอกับอุปสรรค เจอ bad experience เจอประสบการณ์ที่ไม่ดีครับ เขาบอกว่าให้ face down reality ผมแปลเป็นไทยว่าคือการยอมรับความจริง แต่ไม่ใช่แค่การยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นอย่างเดียวครับ ในปัจจุบันนี้ต้องยอมรับความจริง อิงกับสิ่งที่เลวร้ายที่สุด worst case scenario นั่นเอง survive before the fact ชอบคำนี้มากเขาเขียนคำนี้ขีดเส้นใต้ไว้เป็นคำสุดท้ายในการขยายความของคำนี้ survive before the fact อยู่รอดให้ได้ก่อนที่ความจริงจะมา มันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าภูมิต้านทาน มันแปลว่าคือ crisis management มันแปลว่าคือการบริหารความเสี่ยง กระจายความเสี่ยง มันแปลได้อีกหลายอย่าง การสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงิน ภูมิคุ้มกันในชีวิต การยอมรับความจริงอิงกับสิ่งที่เลวร้ายที่สุด worst case scenario ที่จะเกิดขึ้น หลายครั้งครับเขาไปทำผลวิจัยมาครับทำงานวิจัย ซึ่งพอพูดถึง resilience เนี่ยเขาจะชอบไปทำวิจัยกับคนที่ผ่านเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ไม่ว่าจะค่ายอัลชวิทก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโฮโลคอสต์ก็ตามนะครับ เรื่องของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับที่เคยเจอในยุคนาซี หรือคนที่ผ่านสงครามที่โหดร้ายมาสูญเสียนะครับหรือติดคุกนานๆเนี่ยเขาไปสัมภาษณ์มา แล้วสิ่งที่น่าสนใจครับเขาบอกว่าคนที่อยู่รอดได้ในระยะเวลาไม่รู้จะกี่ปีก็ตามที่อยู่ในสภาพที่โหดร้ายเนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนเหมือนกัน คือจะคิดอยู่เสมอว่า สิ่งที่เราเป็นอยู่เลวร้ายได้กว่านี้อีก มันคือการก้มหน้ายอมรับความจริงแต่มีความหวัง มีความหวังนะครับซึ่งผมจะกล่าวต่อไปมีความหวังแต่ไม่ได้พูดกับตัวเองนะครับว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ สามารถที่จะปลอดภัยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สบายๆแล้วออกจากคุกได้ออกจากความเลวร้ายได้ ถ้าคิดแบบนี้เขาบอกว่าส่วนใหญ่คนจะคาดหวังมากเกินไป นะครับเพราะฉะนั้นต้องก้มหน้ายอมรับความจริงบริษัทไหนที่ขาดทุนที่ล้มละลายจะต้องกล้ายอมรับความจริงและมองแมกนิจูดของปัญหาหรือความรุนแรงของปัญหาที่เลวร้ายที่สุด วันก่อนผมเพิ่งได้พูดคุยกับคุณแปมนะครับ ชฎาทิพย์จูตระกูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารของสยามพิวัตรสยามพารากอนนะครับ ท่านก็พูดไว้อย่างนี้ว่าข้อแรกที่เขาทำเขาเจอวิกฤตมาเยอะมากนะครับปิดห้าง3เดือนช่วงม็อบก็เจอมาแล้วเจอทุกวิกฤตครั้งนี้ก็เป็นอีกวิกฤตหนึ่ง ท่านบอกว่าสิ่งที่ต้องทำเป็นอย่างแรกคือ worst case scenario คิด worst case ไปก่อนเลย ว่า worst case นั้นเราอยู่ได้จริงไหมเราอยู่รอดไหม เราต้องทำไงกับพนักงานของเรากับตัวเองเรานอนหลับไหมในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเพราะฉะนั้นข้อที่1ครับ ของคำว่า resilience ที่คุณจะฝึกได้ถ้าคุณอยากจะล้มแล้วลุกขึ้นได้เร็ว คือคุณต้องประเมินความเสี่ยง ในความหมายที่ว่าเลวร้ายที่สุดสถานการณ์บริษัทของคุณตอนนี้หลังจากนี้จะเป็นยังไงผมไม่รู้ ดูจากตัวเลขผู้ติดเชื้ออาจจะดูดีขึ้นแล้ว แต่อย่าลืมทิ้งนะครับ scenario อันนี้ไว้ อย่าลืมที่จะเอามันออกไปจากหัวใจ ก็คือเรื่องของ worst case scenario คิดไว้ก่อนเลย สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดบางคนพูดติดตลกกับผมบอกว่าทุกครั้งที่คบกับแฟนคบกับใครก็ตามคิดไว้เลยว่าวันหนึ่งถ้ามันต้องเลิกจากกันเนี่ย เราจะอยู่กันยังไงต่อไปเพราะไม่แน่อาจจะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ก็ได้ใช่ไหมครับความสัมพันธ์ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องเกิด resilience เหมือนกันนะครับต้องยอมรับความจริงแต่ไม่ได้หมายความว่าเรามองโลกในแง่ร้ายว่ามันจะต้องเกิดขึ้นจริงแต่เราหาทางป้องกันหรืออย่างน้อยหาทางออกในชีวิตว่าเราจะเดินออกจากชีวิตแบบนั้นได้อย่างไรถ้ามันเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นจริง นี่คือข้อที่1ครับ face down reality ล้มนะครับยอมรับความจริงอิงกับสิ่งที่เลวร้ายที่สุด ข้อที่2ครับ search for meaning ข้อนี้ผมก็ชอบมากครับผมแปลเป็นไทยว่าค้นหาความหมายและกล้าทบทวนตัวเอง ตอนนี้หลายคนพูดกับเรื่อง new normal เยอะผมก็พูดเยอะครับ new normal ผมพูดตลอดเวลานะครับแต่เขาบอกว่าในช่วงที่เจอกับสภาวะวิกฤตช่วงที่เลวร้ายที่สุดช่วงที่คุณอยู่จุดต่ำสุดของชีวิต สิ่งที่คุณควรจะทำอย่างยิ่งไม่ใช่แค่เงยหน้ามองขึ้นไปหรือมองไปข้างหน้า แต่คุณต้องทบทวนตัวเองและกล้าผมใช้คำว่ากล้าที่จะทบทวนตัวเอง ค้นหาความหมายที่มันตกหล่นไปที่คุณไม่เคยมองเห็นทุกครั้งที่น้ำลดตอมันจะผุดครับ ทุกครั้งที่เกิดบาดแผลเกิดขึ้นนะครับเปิดแผลให้เห็น เหมือนประเทศไทยตอนนี้เลยครับ เราเห็นเลยว่าเรามีบาดแผลอะไรเราเห็นเลยว่ามีคนจนที่เดือดร้อนอยู่จำนวนมากเราเห็นความเหลื่อมล้ำที่มีอยู่ในสังคมที่มันเป็นของจริงไม่ใช่แค่ตัวเลข GDP อย่างเดียว เราเห็นเลยครับว่ามีคนที่ขาดโอกาสอีกมากมายเราเห็นเลยครับว่าการที่เราจะสามารถ transform ตัวเองเข้าสู่ยุคดิจิทัลได้มันขาดองค์ประกอบอีกมากมายเราเห็นเลยครับว่าเราไม่เคยเตรียมพร้อมเรื่อง Big Data เราเห็นความไม่กระจายความเสี่ยงเราเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นมากมายเราต้องกล้าที่จะทบทวนตัวเองต้องกล้าที่จะวิจารณ์ตัวเอง เขาไปวิจัยอย่างที่ผมบอกวิจัยคนที่อยู่ในคุกนานๆอยู่ในค่ายกักกันนานๆเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยในช่วงเวลาที่อยู่ในสถานที่แบบนั้นเขาจะทบทวนตัวเองและเขาจะค้นหาความหมายของตัวเองหรืออย่างน้อยก็อาจจะทำบางสิ่งบางอย่างที่สามารถทำได้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างหนึ่งผมไม่รู้ว่าบุคคลท่านนี้มี resilience หรือเปล่าแต่เราเห็น นะครับคุณสรยุทธ์ครับ เราเห็นเลยว่าแม้ว่าท่านจะอยู่ในนะครับกรงขังอยู่ในคุกก็ตามทีท่านก็ยังเล่าข่าวอยู่ นะครับผมไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์สาเหตุหรือตอนเข้าไปออกมาจะเป็นยังไงแต่เราเห็นความไม่ยอมแพ้หรือกล้าที่จะค้นหาความหมายบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก่อนที่จะมองไปข้างหน้า ล้มลงแล้วก่อนที่จะกระโดดขึ้นมาแล้วก้าวต่อไป ลองหันมามองรอบกายตัวเองหันไปมองข้างหลังตัวเองครับว่าเรามีจุดบกพร่องอะไรที่เราต้องทบทวนเรามีจุดแข็งอะไรที่บางทีเราอาจจะหลงลืมไปค้นหาความหมายบริษัทเราขาดสิ่งใดที่ปกติเราไม่เคยทบทวนตัวเองมาก่อนเลยหยิบมันขึ้นมาคุยกันบนโต๊ะ เอาสิ่งที่เคยซุกไว้ใต้พรมขึ้นมาคุยกันถือโอกาสนี้ในการล้างไพ่ถือโอกาสนี้ในการล้มกระดานแล้วพูดคุยกันแล้วหาจุดแข็งจุดอ่อนนะครับเพื่อที่จะก้าวต่อไป ฉะนั้นมันเป็นโอกาสนะครับในการที่จะ หาสิ่งที่คุณปกติคุณอาจจะไม่เคยสนใจมันเลยเพราะว่าคุณเดินหน้าต่อไปได้ดีอยู่แล้วนะครับนั่นคือการที่คุณ search for meaning
ทักษะ 3G ช่วยเสริม Resilience ให้เป็นไปได้ 1. Growth Mindset คือ ความสามารถในการเรียนรู้ที่ไม่ตายตัว ความสำเร็จที่เป็นไปได้ด้วยความพยายาม และเมื่อล้มเหลว จะไม่เชื่อว่าเป็นสภาวะที่ถาวร ดังนั้น เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก จุดเริ่มต้นที่สำคัญคือ ลุกขึ้นแล้วเริ่มก้าวแรก ชื่นชมตัวเองไปแต่ละขั้น สำรวจอารมณ์ตัวเอง ความจริง และเรียนรู้ โดยอาจมีบางครั้งที่ต้องยอมถอยมาหนึ่งก้าว เพื่อให้มีแรงส่งในการขึ้นครั้งถัดไป 2. Grit คือ การฝักใฝ่ รัก ทุ่มเท บากบั่น เพื่อเป้าหมายในระยะยาว ไม่ใช่แค่สัปดาห์ เดือน แต่ต้องเป็นปีๆ หรือคือการที่เรามี passion เพื่อเป็นจุดประกายความหวัง แต่การมี passion อย่างเดียว เราจะไปไม่ถึงสิ่งนั้น ต้องมี Perseverance เพียรต่อเนื่องด้วยนั่นเอง 3. Giver เมื่อเราเดินทางไปไหนสักทางที่ยากลำบาก หากเราสร้างความหมายระหว่างทางได้โดยการให้เป็นผู้ให้ Giver การมีน้ำใจ การเอื้อเฟื้อให้โอกาส ให้อภัย โดยไม่ต้องรอประสบความสำเร็จ จะทำให้เราไม่หมดไฟ และบางครั้งเราก็เป็นผู้รับเพื่อซาบซึ้งและยืดหยัดได้ และทำให้ผู้ให้มีความหมายเช่นกัน ขั้นตอนฝึกทักษะ Resilience ที่ทำได้จริง ลีโอ บาบอตา ผู้เขียนหนังสือชื่อดัง เป็นหนึ่งในคนที่ศึกษาและฝึกฝนเรื่องการเพิ่มผลผลิตให้ตนเอง Personal Productivity อย่างลึกซึ้ง เขายอมรับว่า Resilience คือ หลักคิดและทักษะที่สำคัญที่สุดของคนทำงานยุคนี้ และมันช่วยให้เรามีผลผลิตที่สูงได้ด้วย โดยฝึกทักษะ Resilience ดังนี้ 1. กำจัดความเครียดที่ไม่จำเป็น Remove Extra Stress การควบคุมความคิดไม่ให้กังวลกับอนาคตหรือจมปลักอยู่ที่อดีตเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก ลีโอให้เริ่มต้นในสิ่งที่ทำได้ทางกาย พฤติกรรม กันก่อน ดังตัวอย่างต่อไปนี้ กำจัดปริมาณงานที่ต้องโฟกัสให้สำเร็จลง โดยฝึกปฏิเสธงานไม่สอดคล้องกับเป้าหมาย และมอบงานให้คนอื่นทำบ้าง หยุดพักจากหน้าจอและโซเชียลมีเดียอย่างน้อย1ชั่วโมงก่อนเข้านอน เพื่อเคลียร์จิตใจให้สงบอย่างแท้จริง 2. ทำสิ่งที่ช่วยให้คุณรู้สึกเติมเต็ม Replenish yourself สิ่งเหล่านั้นคือ พฤติกรรมที่ไม่ได้ใช้เวลานาน ไม่ได้ใช้เงินเยอะ แต่คุณต้องทำอย่างสม่ำเสมอ สร้างมันขึ้นมาแทนที่พฤติกรรมในข้อหนึ่ง และต้องเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้อย่างแท้จริง ถ้านึกไม่ออกว่ามีอะไรบ้าง ตัวอย่างของผมต่อไปนี้อาจช่วยคุณได้ เดินและนั่งชื่นชมธรรมชาติ เช่น สวนสาธารณะ แม่น้ำ ท้องฟ้า ก่อนเข้านอนให้อาบน้ำอุ่น และจดบันทึกเรื่องราวในด้านบวก ซึ่งเกิดขึ้นในวันนี้ หายใจเข้าลึกขึ้น และออกให้ช้าลง และยาวขึ้นในระหว่างวัน พฤติกรรมเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน และการโฟกัสไปที่สิ่งที่คุณบริหารจัดการและควบคุมได้ เช่น ความคิด พฤติกรรมของคุณ มากเท่าไหร่ คุณก็จะเริ่มสร้างทักษะ Resilience เพื่อรับมือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันมากขึ้นเท่านั้นครับ การสร้าง Resilience ให้กับทีมงาน 1. สร้าง One on One Resilience Talk เราสามารถปลุกแรงฮึบได้ในเบื้องต้น โดยการพูดคุยกันครับ มีข้อแนะนำดังต่อไปนี้ 1.1 ความสำเร็จที่ผ่านมา ความสำเร็จในอดีตของเขา เขาผ่านอะไรมาบ้าง สำเร็จมาแบบไหน ฝ่าฟันมาแค่ไหน กว่าจะได้ความสำเร็จนั้น และทักษะของตัวเขานั้นสำคัญเพียงไรต่อความสำเร็จนั้น เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเขาในการจัดการงาน 1.2 ปัญหาที่เขากำลังเผชิญหน้า พยายามพูดคุย ถามคำถามเพื่อให้เห็นความเป็นจริงของปัญหาที่เขาเผชิญ โดยไม่หลอกตัวเองว่าปัญหาเล็กเกินไป หรือเกรงกลัวกับปัญหาจนขยายให้ปัญหาใหญ่กว่าความเป็นจริง สิ่งนี้จะช่วยสร้างความรับผิดชอบต่อภารกิจของเขา ตระหนักถึงความมีระเบียบวินัยต่อกิจวัตรในการทำงาน 1.3 สิ่งที่เราได้ทำเพื่อจัดการและผลของมัน พูดคุยโดยสอบถามความคิดเห็นของเขา รวมไปถึงการสนับสนุนของคุณที่สามารถให้กับเขาได้ หรือสอบถามความคับข้องใจในสิ่งที่เขาต้องการบอก หรือต้องการบ่น เพื่อเป็นการให้เขาได้ทราบว่าเราจะอยู่คอยเป็นผู้สนับสนุนเขาในงานต่างๆอย่างแน่นอน 1.4 สิ่งที่ได้เรียนรู้ และสามารถนำไปใช้กรณีอื่นๆต่อไป หลังจากที่พูดคุยกันใน 3 ข้อด้านบนแล้ว อย่าลืมให้เขาตกผลึกสิ่งที่ได้เรียนรู้ หรือสิ่งที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อในอนาคตได้ด้วย 2. สร้าง Resilience Inventory Dashboard จากการพูดคุยในข้อ 1 รายละเอียดของแต่ละบุคคล ระบุได้ว่าเขามีแนวทางการทำงานแบบใด จุดเด่นจุดด้อยแบบใด อะไรเป็นสิ่งที่ช่วยสนับสนุนเขาในการก้าวผ่านความยากลำบากต่างๆ ซึ่งช่วยให้นำความสามารถหรือแรงจูงใจของทีมงานแต่ละคนมาผสมผสานกัน หรือช่วยเติมเชื้อไฟความฮึบนี้ให้เกิดขึ้นในทีมได้อีกด้วย 3. ให้กำลังใจและให้ความเชื่อมั่นกับเขาเสมอๆ ในฐานะหัวหน้าทีม เราสามารถให้ความมั่นใจและความเชื่อใจในการสนับสนุนเขาได้ตลอดเวลา เพื่อสนับสนุนให้เขาเจอกับเรื่องใหม่ๆ และฮึบขึ้นมาสู้ได้ตลอดเวลา การสร้างความฮึบนี้ หัวหน้าทีมเป็นผู้ที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่จะขับเคลื่อนและส่งเสริมศักยภาพให้กับทีมงาน จนเขาสามารถระเบิดพลังออกมาได้ และถ้าหากเขาฮึบขึ้นมาได้ ทีมงานก็จะมีความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ได้หลากหลายรูปแบบ ก็คงเป็นหัวหน้างานและองค์กรนั่นแหละ ที่จะได้ประโยชน์ในระยะยาวร่วมกับพนักงาน